สวัสดีค่ะ ครัวอ๋อยเองค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ ไวท์ช็อกโกแลตบราวนี่กันนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรกลูเตนฟรีนะคะ ซึ่งอ๋อยได้มาจากหนังสือ Bake to Perfection นะคะ แต่สูตรนี้จะไม่หวาน แป้งที่เราใช้ก็จะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ที่เป็นกลูเตนฟรีนะคะ สารที่จะเพิ่มลงไปเนี่ยก็คือ xanthan gum ตัวของ xanthan gum เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้ในแวดวงขนมที่เป็นกลูเตนฟรีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าตัว xanthan gum เนี่ยเขาจะทำให้ตัวขนมมีความหนืดและที่สำคัญน่ะ มีความคงรูปแล้วก็ขึ้นรูปมาได้ มีความเละหรือว่าความเหลวนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกที่จะทำนะคะ ตอนนี้คุณผู้ชมไปเปิดเตาอบรอไว้เลยนะคะ ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะคะ วางตะแกรงเนี่ยให้อยู่ในระดับกลางของเตาอบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตัวไวท์ช็อกโกแลตเนี่ยอ๋อยจะใช้ทั้งหมด สองร้อยสิบ กรัมนะคะ เดี๋ยวอ๋อยจะนำมาใส่โถแก้ว แล้วก็จะนำไปตั้งบนน้ำเดือดเพื่อที่จะละลายช็อกโกแลตก่อนนะคะ แล้วก็เนยนะคะอ๋อยใช้ทั้งหมด หกสิบ กรัม เดี๋ยวอ๋อยจะนำไปละลายกับไมโครเวฟนะคะ ครั้งละ สามสิบ วินาทีจนละลายให้หมดนะคะ ไม่เปิดเกิน สามสิบ วินาทีนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเนยเราเนี่ยมันจะระเบิดค่ะในไมโครเวฟไปค่ะ เนยอ๋อยละลายแล้วนะคะ ตอนเอาออกมาจากไมโครเวฟเขาก็ยังละลายไม่หมดทั้งก้อนนะคะ ก็ใช้ช้อนคนอีกหน่อยหนึ่งให้ละลายให้ทั่ว แล้วเราจะทิ้งเนยไว้อย่างเงี้ยจน มีลักษณะอุ่นนะคะ แล้วค่อยนำมาผสมตอนที่เราทำนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะอ๋อยใส่ โถลงไปเลยค่ะ ละลายหมดแล้วนะคะ ยกลงได้เลยค่ะ ทีนี้เราจะมาตีไข่กับน้ำตาลกันนะคะ น้ำตาลเราใช้ทั้งหมดเนี่ยคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ไข่คุณผู้ชมนำมาวางไว้ที่อุณหภูมิห้องก่อนนะคะ เพื่อเวลาที่เราตีไข่กับน้ำตาลเนี่ยเขาจะได้มีความฟูเยอะขึ้นนะคะ อันนี้เราใส่ไข่ไปก่อนฟองหนึ่งนะคะ ตีก่อน อ๋อยจะให้คุณผู้ชมสังเกตว่าประมาณไหนจะพอแล้วนะคะ หนึ่ง คุณผู้ชมสังเกตว่าปริมาณของไข่กับน้ำตาลที่เราตีเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาจากเดิมเนี่ย สามเท่านะคะ แล้วก็เวลาอ๋อยตีเดี๋ยวจะตีให้คุณผู้ชมดูอีกรอบหนึ่ง คุณผู้ชมสังเกตดีๆว่าเกลียวของเขาเนี่ยจะมีความชัดเจนขึ้นบริเวณขอบขอบเนี่ยเขาจะมีความ เป็นเนินย่อมๆขึ้นมานะคะ เดี๋ยวดูนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ มันจะมีลักษณะอย่างเงี้ยที่มันเป็นเนินขึ้นมา แล้วเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมสังเกตเห็นเนี่ย ตัวของเกลียวที่อ๋อยปั่นเนี่ยเขาจะมีความชัดเจนขึ้นนะคะ เนี่ยก็เรียกว่าฟัฟฟี่แล้วนะคะ แล้วก็จะพอแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปจะใส่ไวท์ช็อกโกแลตของเราที่ละลายเมื่อกี้นะคะ ลงไปเลยค่ะ ตีให้เข้ากันก่อนนะคะ ใส่เนยลงไปค่ะ พอแล้วค่ะ เข้ากันแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ของแห้งลงไปนะคะ เครื่องเราจะไม่ใช้ละ เดี๋ยวเราจะใช้ไม้พายคนเอานะคะ แป้งที่ใช้ก็แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ แบบกลูเตนฟรีค่ะ แซนแทนกรัมครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็เกลือค่ะ ครึ่งช้อนชา ร่อนเลยค่ะ ทีนี้ก็ผสมจนเป็นเนื้อเนียนเดียวกันเลยนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันแล้วค่ะ แค่เห็นแป้งที่หยดลงไปก็รู้แล้วนะคะ มันจะต้อง fudgy มากๆ เทใส่พิมพ์บราวนี่ที่รองกระดาษไขไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ บางท่านจะสงสัยว่า เอ๊ะ ใส่แซนแทนกัมแล้วมันเป็นสารเคมีจะเป็นหรือเปล่า แซนแทนกัมเนี่ยเขาจะสกัดมาจากพืชนะคะ ซึ่งจะค่อนข้างปลอดภัยเลย ไม่ต้องกลัวที่ไหนที่ไม่ปลอดภัยนี่รับรองไม่อยู่ในคลิปที่ออยเอามาให้คุณผู้ชมดูแน่นอนค่ะ ไปค่ะ นำเข้าอบนะคะ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นาทีค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียสค่ะ ตอนนี้บราวนี่ก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ในพิมพ์เนี่ยจนบราวนี่เราเย็นสนิทเลยนะคะ แล้วเราค่อยมาหั่นดูว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงนะคะนี่ไวท์ช็อกโกแลตบราวนี่ของอ๋อยก็เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นดูว่าเป็นยังไงเนาะ จะตัดเป็นชิ้น เอ่อ เก้า ชิ้นหรือว่า สิบสอง ชิ้นก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้อาจจะตัด เก้า ชิ้นค่ะ เพราะว่าบราวนี่เราค่อนข้างที่จะบาง นี่เลยค่ะ มันก็จะมีแบบลักษณะแบบ fudgy fudgy หน่อยนะคะ
สูตรอาหารโฮมเมดอร่อยๆ ต้องที่ครัวอ๋อยเองนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ